โอเคครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Programmer Thailand dot com นะครับ ตอนนี้อยู่ในส่วนของหนุมาน Shop นะครับ ก็เป็นการสร้าง ระบบร้านค้าออนไลน์นะครับ โดยใช้ Yii Framework นะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะไปสร้าง CRUD Generator นะครับ Create Update นะครับ Read แล้วก็ Delete นะครับ <coughs> CRUD Generator นะครับ ก็เข้าไปที่ตัว Gii Generator เรานะครับ แล้วก็ ทำการใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ โอเค ตัวที่เราจะ generate เราจะ generate Bootstrap Generator นะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งก็สามารถดูขั้นตอนก่อนหน้าได้นะครับ ในส่วนของ Bootstrap Generator นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่เมนูนี้นะฮะ เราก็จะระบุนะครับ ชื่อโมเดล นะครับ ชื่อโมเดลนะฮะ โมเดลที่เราสร้างขึ้นนะครับ โอเค อันแรกก็เดี๋ยวเอา user แล้วกันนะครับ user U S E R S นะครับ user นะครับ โมเดล แล้วก็กด preview นะฮะ โอเค ก็จะเห็น ตัว รายการลักษณะนี้นะครับ ก็ generate เลยนะครับ โอเค นะครับ ลอง try it now นะครับ try it now นะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะสร้าง user ได้ manage user ได้นะครับ โอเค แต่ manage เนี่ยเราต้อง log in เข้าไป นะครับ โอเคนะฮะ อ่า ก็คือ เอ่อ เพิ่ม ผู้ใช้งานได้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า โอเค ตัวต่อไปนะครับ user แล้วมีอะไรอีกครับ user แล้วก็มี product product type นะครับ โอเค product นะครับ preview generate นะครับ product type นะครับ preview นะครับ generate นะครับ มีอะไรอีก order นะครับ ส่วน order has product เนี่ย จะไม่มีนะครับ จะไม่มี จะไม่มีตัว CRUD generator นะครับ โอเคนะครับ จะไม่มีตัว CRUD เดี๋ยวเราจะทำ เป็นลักษณะของ นะฮะ ในส่วนของ order นะครับ ในส่วนของ order มันจะ มันจะมีไอตัว <coughs> คือคือในส่วนของ order เนี่ย มันจะบันทึกลงในตาราง order has product อัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ได้ไปยุ่งกับ ไม่ได้ไปสร้าง controller ให้มันนะครับ โอเค ก็ต่อไปก็จะเป็น order นะฮะ preview generate นะครับ โอเค ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีตัว controller โผล่ขึ้นมานะครับ ในโฟลเดอร์ controller นะฮะ โอเคถ้ามี order มี product type product controller มี user controller นะครับ <coughs> โอเค นะครับ นี่แต่แต่ว่าแต่ว่าเราจะก็จะสร้างตัว controller ขึ้นมาไปรออยู่สักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลอง controller generator นะครับ โอเค controller generator นะครับ เราจะสร้าง controller ลอยๆขึ้นมานะครับ controller controller นี้นะครับ ก็จะเป็นตัว คล้ายๆกับตัวตะกร้าสินค้านะครับ ตัวตะกร้าสินค้า คือตัวตะกร้าเนี่ยมันจะลอยๆอยู่นะครับ อ่า ผมตั้งชื่อว่า cart cart controller แล้วกันนะครับ โอเค cart controller นะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ cart controller ดูเหมือนว่าเขาจะให้ใส่เป็น เป็นตัวเล็กนะฮะ อืม cart controller นะครับ โอเค อันนี้คือคือตะกร้า นะครับ ตะกร้าหรือว่ารถเข็นก็ได้นะฮะ ของเรานะครับ ก็ preview นะฮะ แล้วก็ generate เลยนะครับ โอเค ตัวนี้เราจะใส่รถสร้างรถเข็นขึ้นมานะครับ cart controller นะครับ โอเค ก็ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็น่าจะจะครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับ มี เอ่อ ตะกร้านะครับ cart controller มี by order นะครับ นะฮะ มีตัวสินค้าประเภทสินค้านะครับ แล้วก็มีตัวผู้ผู้สั่งซื้อนะครับ โอเค นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะสร้างตัวระบบ ระบบ user นะครับ โอเคครับ